เรื่องเล่าจากถิรชัย
วันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากสำหรับสุขภาพนะ
สุขภาพ
เออเพราะว่าพูดถึงสุขภาพนี่เราก็จะต้องพูดถึง อี เอ็ม เอส
อืม
อี เอ็ม เอส คืออะไร อี เอ็ม เอส คือไอ้ที่ส่งด่วนของไปรษณีย์ใช่ไหมเรา อี เอ็ม เอส
ใช่ส่ง อี เอ็ม เอส ก็แพงหน่อยอืม
อี เอ็ม เอสนี่ก็มันมาจากคำว่า Express อ่าอะไรล่ะเอ่อ Express Mail Service
อืม
โอ
ฮะ
แต่ว่า
้
อี เอ็ม เอส ของเรื่องสุขภาพคือมันมาจากคำว่า eat
E
eat คือการกินของที่มีประโยชน์
อืมนี่คือตัว E อืม
อืม
move move ก็คือเราเคลื่อนไหว
move อืมตัว
อืม
ร่างกายให้
M อืม
ให้เป็นประโยชน์หรือเปล่า
อืม
และ sleep
อืม
เรานอนหลับเพียงพอหรือไม่
S อืมนะฮะ
อืม
อี เอ็ม เอส ของสุขภาพ
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเขาว่าเขาว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่ามันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่เรามองข้ามนอกเหนือจาก อี เอ็ม เอส แล้วนะ มันคือเรื่องของ B คือ breathe ก็คือเรื่องวิธีหายใจฮะ
อืม
อ๋อเรื่องหายใจแน่นอนนะนะเพราะว่า
ครับครับ หายใจอากาศด
ถ้าคุณไม่หายใจคุณก็ตายแง่แก่
ีๆ ใช่ฮะ
ใช่ฮะ
อ่า
เออผมผมรู้ว่ามันสำคัญแต่ว่าเขาบอกว่าเวลาหายใจที่ยังหายใจอยู่ต้องหายใจให้เป็น
หายใจลึกๆเมื่อนึกได้โปรเผาบอกอื
เอ อผมผมเคยพูดไปถึงอดีตผู้บัญชาการ
ม
ทหารตำรวจอะไรหลายๆคนอธิบดีสมัยก่อนนะที่ก่อนยังไม่ได้เป็นบอกหายใจเข้าไว้นะ
อืม อืม เออกินข้าวครบสามมื้ออืมเดี๋ยวได้เป็นอืม
หายใจเข้าไว้ เอ อรวมทั้งจะปลัดกทมปัจจุบันหายใจไว้นะอะไรแบบ
อืม
แต่ว่านั่นมันคือการหายใจเพื่ออยู่
อืม
อ่า
แต่เขาบอกว่านี่หายใจให้เป็นนะ
อืม
หายใจให้เป็นนี่มันจะเปลี่ยนอัตราการเต้นของหัวใจที่ผมศึกษาเรื่องนี้เพราะว่า ผมจะได้ยินผมพูดระยะหลังบ่อยๆว่าหัวใจมันเต้นเร็วนะ
อืม
เขาบอกว่าถ้าหายใจเป็นเนี่ยนะมันจะมันจะช่วย การเต้นกระตุ้นระบบย่อยอาหารเปลี่ยนค่าความเป็นกรดเป็นด่างในเลือดได้ แล้วก็ อะไรต่างๆในการหายใจเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือที่ทำง่ายที่สุดและเห็นผลเร็วที่สุด เขาก็เลยสอนเอาไว้ สอนวิธีการหายใจไว้สามแบบครับ
เหรอหายใจเนี่ยนะอืม
แบบแรกคือวอเอ่อหายใจก็ต้องสอนนะ
ต้องสอนเหรอฮะ
เออเราต้องเรียนนะ
เออ
อ่า water breathing ก็คือหายใจแบบน้ำเปล่าฮะ
อืม
แล้วก็ whiskey breathing ก็คือหายใจแบบวิสกี้นะเรื่องนี้
วิสกี้อืม
อันนี้ชอบอืม
คุณอาจจะชอบ เอ่อแล้วก็ coffee breathing
กาแฟ
ก็คือการหายใจแบบกาแฟ
ยังไงเนี่ย
มันชื่อของการหายใจนี่
มันต่างกันยังไง
แน่นอนนะจะอธิบายอย่างนี้ หายใจแบบน้ำเปล่านี่นะฮะ คือหายใจเข้านับหนึ่งถึงสี่ฮะคุณลองหายใจเข้านับหนึ่งถึงสี่สั้นๆดิ อ่ะจบละหนึ่งสอง
อ่า
อืม
จะลึกหน่อย
สามสี่
อืม
อืม
ทีนี้หายใจออกก็นับหนึ่งถึงสี่เหมือนกันครับ สอง
โอ้โหนี่
สาม
พุงยุบเลยนะอืม
สี่ นะ
<laughs>
เขาบอกว่าเฉพาะหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยรวมแล้วประมาณสิบวินาทีก็โอเคละ
อืม
นะฮะหายใจแบบน้ำเปล่าจะช่วยให้เราผ่อนคลายและลดความเครียดได้
อ๋อเหรอหาย
อืม
จะทำเมื่อไหร่เวลาไหนก็ได้ทั้งนั้นนะครับ
หายใจลึกๆเนี่ยนะเออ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 
water breathing
อืม
ต่อมาก็วิสกี้นะ
เออมันต่างกันยังไง
หายใจแบบ เหล้าหายใจวิสกี้นะ
อ่า
อืม
พระพวกผมหลายคนนะพี่ศักดิ์พี่เตี้ยพี่ทอนอะไรนะ
ชอบหายใจแบบนี้
อืม
เขาคงชอบนะ หายใจเข้านับหนึ่งถึงสี่ฮะ
อืม
หายใจเข้านับหนึ่งถึงสี่นะเหมือนเดิมนะ แต่หายใจออกนับหนึ่งถึงแปดฮะ
อ
โอ้โหื
ม
เข้าก็
เข้าไปหน่อยโอ้โห
หนึ่ง สอง
ออกนี่พุงยุบเลยนะอื
สาม
อืม
พอออกนั้นหนึ่งถึงแปดนะ
ม
อืม
เออ
ทำไม
เออแปดสี่
ทำไมยาวขนาดนั้นล่ะ
รวมแล้วใช้เวลาประมาณสิบถึงสิบสองวินาที
มันจะมันจะนะฮะสิ้นลมหายใจตอนออกนี่แหละครับคุณธีรชัย
เขาบอกว่าหายใจแบบวิสกี้เนี่ยนะคุณยุทธพงศ์
ฮะ
จะช่วยให้เราเคลิ้มและหลับได้เร็วขึ้นนะ
อ้าวก็ไม่ได้กินสิอย่างนั้นอ่ะ
เออเพราะมันไปกระตุ้นระบบประสาท ซึ่งเป็นระบบที่ทำงานในสภาวะที่ร่างกายพักผ่อนนะ เราสามารถหายใจแบบวิสกี้สักสิบยก หรือจนกว่าเราจะผล็อยหลับไปเลยก็ได้ อันนี้ก็คือวิสกี้ breathing ส่วน coffee breathing จะแตกต่างจากสองแบบแรกโดยสิ้นเชิงครับ เราใช้จินตนาการดูนะครับว่าเวลาที่มีอะไรคัดจมูกนะฮะท่านผู้ฟังฮะ
อืม
คุณสุเทพเหมือนกับขี้มูกดูก็ได้อะไรก็ได้
เออเออเออ
หายใจออกแรงๆก็
อืม
ลักษณะแบบนี้สี่หน
เออ
นะฮะติดติดกันไม่ใช่สี่หนนะยี่สิบหนนะ หายใจออกสั้นๆเนี่ย
เออ
ก่อนเอ่อแล้วก็ทำซ้ำอีกสองยกก็รวมแล้ว สามยกก็หกสิบครั้ง
อืม
Coffee breathing เนี่ยนะคือพึ่ง ยี่สิบครั้ง หายใจแบบกาแฟเนี่ยเขาบอกงี้ครับ
อืม
เขาบอกจะช่วยปลุกระบบประสาทฮะปลุกระบบประสาทนะ ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้ร่างกายพร้อมรับมือกับสภาวะที่ต้องใช้พลังงาน มันจึงทำให้เรามีความตื่นตัวแต่ไม่ควรทำบ่อยเกินไป เพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำสามเวลาคือเช้า ก่อนอ่อนก่อนจะออกกำลังกาย บ่ายๆแก่ๆที่พลังงานมันตกไปอ่ะ นะฮะแล้วก็อาจจะเย็นๆนิดหน่อยอะไรต่างหรือว่าวันละสักสองรอบก็ได้
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ต้องไปทดลองดูนะท่านผู้ฟังนะ
เรื่องเล่าจากถิรชัย